สวัสดีครับ วันนี้ผมมีกรณีศึกษาเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันมาให้ทุกท่านได้รับชม เชิญรับชมได้จากภาพยนตร์สั้นชุดนี้ครับ
ฮัลโหลครับนั่นบริษัทตุ่นวิจัยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ตุ่นรับสายค่ะ มีอะไรให้รับใช้ไหมคะ
ผมจากบริษัทเอกสหายนะครับพอดีผมทำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่อยู่อยากให้คุณตุ่นและทีมงานมาช่วยวิจัยให้สินค้าผมหน่อยครับ
เดี๋ยวอีกสัก10 นาทีอะค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ
อ๋อได้เหรอครับแล้วคุณตุ่นสะดวกที่ไหนดีครับ เป็นร้านกาแฟบางนาทาวเวอร์ได้ไหมครับ โอเคงั้นอีก10 นาทีเจอกันนะครับ โอเคครับได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณเอก
อ๋อสวัสดีครับคุณตุ่นหรือเปล่าครับ
อ๋อใช่ค่ะ
โอ้ตัวจริงสวยกว่าที่ผมคิดอีกนะเนี่ย
ว้ายคิดอะไรกับตุ่นหรือเปล่าคะเนี่ยชมขนาดเนี้ยค่ะ
เอ้าไม่หรอกครับ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าพอดีผม
ค่ะ
สินค้าผมเนี่ยอยากให้คุณตุ่นช่วยวิจัยเนี่ยคุณตุ่นลองศึกษาดูก่อนครับ
อ๋อ ค่ะ อืมอ๋อไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยอย่างนี้ใช่ไหมคะสามารถที่จะสัมภาษณ์ได้หมดทุกคนเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับผม
อ๋อโอ้เป็นหัวข้อน่าสนใจดีอะค่ะ
อืม
เดี๋ยวถ้ายังไงเราก็ทำงานให้เต็มที่นะคะแล้วให้เวลาบริษัทเรากี่วันนะคะ
ดีครับ ผมขอเวลา1 สัปดาห์แล้วกันครับอยากให้คุณตุ่นส่งผม1
อ๋อ
สัปดาห์ ทันไหมครับ
อืมเดี๋ยวคิดว่าทันนะคะถ้ามันไม่ทันยังไงจะโทร confirm คุณเอกทีหนึ่ง
ดีมากครับ
อาจจะ เดี๋ยวตามตี้กับเหน่งมาพบที่พี่ที่ห้องประชุมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ใครอะเข้ามาได้เลยค่ะ
สวัสดีครับพี่ตุล
สวัสดีค่ะนั่งเลยค่ะนั่งเลย
สวัสดีครับ
ค่ะนั่งเลยค่ะนั่งเลย ตี้กับเหน่งนะพอดี พี่จะให้ช่วยงานอ่ะของคุณเอกซึ่งเป็นงานวิจัยตัวใหม่เข้ามาทีนี้พี่ก็เห็นว่า น้องสองคนน่ะ ค่อนข้างที่เก่งแล้วก็มีประสบการณ์คือพี่มั่นใจอะนะว่าจะทำงานแทนพี่ได้แล้วก็ งานคิดว่างานจะออกมาได้ดี นะ
ครับได้ครับ
ครับครับผม
เนาะเอา ก็ไปทำเลยเพราะว่ามันใช้เวลาประมาณ7 วัน นะถ้าไม่ทันอะไรยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีแต่เลทได้ไม่เกิน2 วันนะ
โอ้5 วันก็เสร็จแล้วครับ
เหรออุ้ย
สบายมากครับ
แหมมั่นใจมากเลยพี่ก็มีความรู้สึกว่าจะทำออกมาได้ดีอะนะ
ครับเชื่อ
พี่มั่นใจ
ครับ
ขอบคุณนะครับพี่ตุล
สองคนมากๆเลยโอเคค่ะ
ครับเชื่อมือพวกเราครับ
อื้อหือ อะไรจะขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
อ่ะลองดูงานแรกนะงานแรก
ครับ
งั้นผมขอไปทำก่อนเลยนะครับพี่
อย่าให้ โอเคจ้ะ
เลยครับ
โอเคค่ะ
ขอศึกษาข้อมูลก่อนนะครับ
ครับ
ได้ได้
งั้นเดี๋ยวผมขอข้อมูลไปศึกษานะครับ
โอเค โอเคมีอะไรก็สอบถามทางพี่มา
ได้ได้ครับ
เนาะ จ้ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะโอเคค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ไหนได้เป้าหมายยังอ่ะ
เฮ้ยรอแป๊บนึงเว้ย
ทำไมห้างนี้ไม่มีคนเลยวะ
ไม่มีสักคนว่ะ แม่งวันนี้คนเต็มเลย เฮ้ย
เออไม่เอาหรอกพี่ตัวก็ดำเตี้ยก็เตี้ยนั่งกระจน
เฮ้ยพี่ เออ
ไม่ไหวอ่ะ
แม่งจะท่ากู
เออน่ากลัวว่ะไม่เอาอ่ะ
ไอพี่เน่งดูรูป
แจ่มว่ะ น่าสนใจขาว เออไปไปสัมภาษณ์ดีกว่า เออขอโทษครับรบกวนช่วยทำแบบสอบถามหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ เรื่องอะไรเหรอคะ
ก็ พอดีเป็นบริษัทหนึ่งนะจะ develop เกี่ยวกับสินค้า
อ๋อ
เพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภค
พอดีนัดเพื่อนไว้อะค่ะไม่นานใช่ไหมคะ
ไม่นานครับแป๊บเดียวเองครับ
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะเชิญนั่งเลยค่ะ
อันนี้ครับนก
ที่ปากกาครับ
ให้กรอกเองเลยใช่ไหมคะ
ออกตามช่องว่างเลยครับผม
อ๋อค่ะ
เอาตามความเป็นจริงเลยครับ
เป็น product เกี่ยวกับอะไรนะคะ
เสริมความงามครับผม
น่าสุภาพนะคะ
ลองนั่งตรงนี้
สวัสดีวัยรุ่น มาแถวนี้บ่อยไหมครับ
ลองนั่งตรงนี้ก็ได้
อ๋อเพิ่งมาครั้งแรกค่ะ
อ๋อมาบ่อยๆนะครับ
ค่ะ
มาก็โดนอีกไม่เป็นไร
โอเคเรียบร้อยนะคะแค่นี้ใช่ไหมคะ
เสียดายไม่มี ช่องเบอร์โทรนะ
ต้อง
เสร็จแล้ว
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ ไม่มีคนเลยวะ
เฮ้ยอันนี้เขาท่าว่ะ
เออเออเออก็ดีนะ เฮ้ยขอโทษครับรบกวน ช่วยทำแบบสอบถามหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับทำแบบถามเกี่ยวกับอะไรครับ
พอดีบริษัทที่เป็นบริษัทวิจัยเกี่ยวกับ
อืม
ผลิตภัณฑ์ชนิดหนึ่งที่เกี่ยวกับเสริมความงามครับ
อ๋อได้เลยครับ
รบกวนน้องหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อไม่มีปัญหาครับ
เชิญครับเชิญด้านในครับผมครับ
ครับเชิญเชิญทางนี้เลยครับ
เดี๋ยวรบกวนน้องกรอกตามช่องว่างที่เว้นไว้นะครับ
ได้ครับ
ที่ทำงานอยู่แถวนี้เหรอครับ
อ๋ออยู่แถวเนี่ยไม่กับบางนาเองครับ
อ๋อครับ
ว่างๆก็มาแถวนี้มากินกาแฟบ้าง
อ๋อครับ
ว่างบ่อยไหมเนี่ย
อืมคนมันรวยพี่ทำไงได้ฮะ
ครับ
เออทำไมพี่ ทำไมช่องเพศไม่มีให้เกาะแค่ชายกับผมนะครับ
อ้าวน้องเป็นตุ๊ดเหรอครับ
ไม่ได้เป็น
เป็นเกย์เหรอครับ
ไม่ใช่
เป็นอะไร
เป็นตัวของตัวเอง
เหมือนกันเลยเนี่ย
เอ้ย เสร็จแล้วครับพี่
อ๋อเดี๋ยวดูนะครับเรียบร้อยหรือเปล่า โอเคเรียบร้อยครับขอบคุณมากครับ
อ๋อขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เจอกันเนาะ
ครับพี่เน่งเก็บ เฮ้ยพี่ทำอะไรอ่ะพี่
โอ้ยเกลียดพวกเกย์ว่ะพวกตุ๊ดแม่ง
อ้าวแล้วตอนที่พี่ทำงานกับ พี่ตุ่นอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเราเป็นคนทำสำรวจผู้ชายมีเป็นพัน ทำอะไร
ฉันบ้าง
น้อง มันน่าแก
ขอโทษนะครับรบกวนช่วยทำแบบสอบถามหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะพี่สุดหล่อ
งั้นเชิญทางนี้เลยครับเชิญทางนี้เลยครับ
เดี๋ยวรบกวน น้องคนสวยช่วยทำให้พี่หน่อยนะครับ
ของหนูอะคะพี่
พอดีวันนี้พี่เตรียมมาชุดเดียว
อ้าวเมื่อกี้สองคนไม่ใช่หรอ
พี่ขอโทษที
พอดีเตรียมมาชุดเดียวจริงๆอะครับขอโทษทีนะครับ
คือหนูก็อยากทำเหมือนกันพี่
พอดีพี่เตรียมมาชุดเดียวเลยให้น้องคนสวยทำก่อนแล้วกันนะ
อ้าวพี่พูดงี้หมายความว่าหนูไม่สวยเหรอคะ
ไม่ได้หมายความอย่างนั้นครับ
ก็คือบอกให้คนสวยทำก่อนแล้วหนูล่ะคะ คือยังไงอะคะ
ที่เตรียมมาชุดเดียวอะครับน้อง
คือหนูไม่สวยใช่ไหมพี่บอกมาตรงๆเลยไม่ต้องมาอย่างนี้
แก
ฉันไม่รอที่ห้องน้ำนะ
ฮะ คือ
พี่ต้องขอโทษทีนะครับ
งั้นรบกวนน้องช่วยทำแบบสอบถามนะครับ
กรอกรายละเอียดตามช่องว่างนะครับน้อง
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากมากครับ
เฮ้ย เพื่อนฉันแข่งอย่างนี้ แกไม่อยากนั่งที่นะ
น้องเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะครับ
ขอตัวก่อนนะครับ
งานอีก
ผู้ชาย
เดี๋ยวเจอกันครับน้อง
ครับ
ใกล้จะเสร็จแล้วเว้ย พี่ครับรบกวนช่วยกรอกแบบสอบถามให้น้องหน่อยได้ไหมครับ
นานไหมเนี่ยผมรีบ
คุณเอกครับพอดีผมว่าน่าจะสัก10 นาทีน่าจะไม่เป็นไรเผื่อว่าแบบสอบถามนี้จะเป็นประโยชน์กับบริษัทใดบริษัทหนึ่ง
อ่ะได้
รบกวนคุณพี่ช่วยกรอกลงในช่องว่างนะครับให้น้องหน่อยครับพี่
อ้าวแล้วของคุณนี้ล่ะ
พอดี พี่เป็นคนขับรถให้ผู้ชายเอาไม่เป็นไรครับผมเตรียมมาอีกชุดหนึ่งครับ ครับ
บริษัทกลุ่มวิจัยผมว่าชื่อคุ้นๆนะครับ
ใช่
ผม
คุ้นมากเลย
เราคงได้มีเรื่องต้องคุยกัน
อืม
นะครับ
อ่ะทำให้เขาให้เสร็จเถอะ
นี่ครับแบบสอบถามครับ
ไม่เร็วจังเลย
เร็วมากเลยนะครับ
ไม่หายขอบคุณไปแล้วขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่ตุลครับ
เหน่งกับตี้งานเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับพี่
โอ้ยทำไมเสร็จเร็วอ่ะ
คือระดับมือโปรอะครับ
รีบ
professional มาก
ใช่เพื่อพี่ตุลเลยครับพี่นี่ครับงาน
อ๋อถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่จะได้เชิญคุณเอกมาดูเลยเนาะ
ได้เลยครับ
เอางั้นดีกว่างั้นเดี๋ยวพี่ขอโทรหาคุณเอกนิดนึงเนาะ
ครับได้ครับ
ฮัลโหลคุณเอกเหรอคะ คุณเอกคะตุ่นวิจัยค่ะพอดีว่างานเสร็จแล้วอะค่ะเชิญคุณเอกเลยดีไหมคะตอนนี้เชิญตอนนี้เลยอะค่ะจะ สะดวกไหมคะ อ๋อได้ใช่ไหมคะงั้นเชิญเลยค่ะเชิญเลยห้องประชุมนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
ขอโทษครับคุณตุ่นพอดีคุณเอกจากบริษัทเอกสหายมาขอพบอะครับ
อ๋อเชิญเข้ามาเลยค่ะค่ะค่ะ
เชิญ สักครู่ เชิญครับคุณเอก
อ้าวสวัสดีครับคุณตุล
สวัสดีค่ะคุณเอก
วันนี้ผมมาเอางานวิจัยนะครับ
ค่ะ
อ่า อันนี้คุณบีแฟนผมนะครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะเชิญนั่งก่อนค่ะเชิญนั่งเชิญนั่ง
อ่า
เชิญนั่งนะคะอันนี้งานวิจัยค่ะลองดูนะคะ ว่าโอเคไหม แต่คิดว่าน่าจะ โอเค
คุณทำงานอย่างนี้ได้ไงเนี่ย ไม่ได้เรื่องเลย
ยังไงคะมีปัญหา
คุณตุลเดี๋ยวผมขอคุยกับคุณส่วนตัวหน่อย
อืม
ได้ไหม
อ๋อค่ะค่ะได้อาตี้กันเองเดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อน
ครับ
เธอดูสิ งานออกมาเป็นอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
เออนั่นสิไม่จริงๆอ่ะ เรารู้จักสองคนเมื่อกี้แหละ
อืม
เขามาสัมภาษณ์มีเองค่ะ
คือ ค่ะ
ก็เลยรู้บอกว่าเรื่องการวางบุคลิกภาพในการสัมภาษณ์ของพนักงานยัง
อืม
train กันมายังไม่ดีพอ
อืมค่ะ
คุณต้องอบรมพนักงานคุณด้วยนะสองคนเนี้ย
ค่ะแล้วมีอีกตอนหนึ่งคือเพื่อนของบีใช่ไหมคะซึ่งเขาเป็นผู้ชายไม่ร้อย
อืม
คือบ้านเราเรียกว่าเกย์แล้วกันนะคะ
ค่ะค่ะ
คราวนี้พอเด็กของคุณตุ่น
อืม
ด้วยการที่เขาแบบโอเคผู้ชายที่เป็นเกย์ไม่ชอบ ก็ขยำแบบสอบถามทิ้งซึ่งทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันก่อนน่ะผมไปกับหุ้นส่วนผมลูกน้องคุณน่ะไปดูถูกหุ้นส่วนผมว่าเป็นคนขับรถ ทำไมดูถูกกันอย่างนี้ล่ะ
โอ้เด็กเขาพูดขนาดนั้นเลยเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นสงสัยจะต้องอบรมใหม่ต้องขอโทษคุณเอกมากๆเลยที่เด็กทำกิริยาวาจาไม่ดีถึงขนาดอย่างนี้ปัญหามันเกิดตรงที่ว่ายังไงคะมันเกิดยังไงคะ
ใช่ อืม คุณ
คุณบีคะ
คุณไปทำงานผมมาให้ใหม่แล้วกัน ผมไม่ค่อยพอใจเลยงานชิ้นนี้
อืม ฮัลโหลบอกตี้กับเหน่งมาพบพี่ด่วนเลยค่ะห้องประชุมเชิญค่ะ
สวัสดีครับพี่ตูนครับพี่
สวัสดีครับ
ยืนตรงนั้นแหละ ไม่ต้องนั่ง เองสองคนไปทำวีรกรรมอะไรไว้
ก็ไปทำมา
เนี่ยคุณเอกอะเขามาฟ้องพี่นะ ว่าเองสองคนน่ะเป็นเลือกปฏิบัติน่ะ แล้วเพื่อนคุณบีอ่ะคุณบีก็เป็นแฟนคุณเอก
เอาเหรอครับผมไม่รู้เลย
อ้าว เกย์หรือไม่เกย์เขาคนเหมือนกันแล้วอย่าลืมว่าหัวข้อวิจัยอ่ะ ทั่วไปบุคคลทั่วไปบุคคลทุกเพศไม่ว่าจะเป็นเกย์ไม่ว่าจะเป็นทอมหรือจะเป็น ตุ๊ด อย่าลืมนะว่าคนเราอ่ะเกิดมาก็มีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน คุณธรรมไปไหน เราต้องนึกถึงข้อนี้คนเรามันต้องมีคุณธรรม
ครับ
เดี๋ยวพี่จะให้โอกาส เองสองคนนะ
ครับขอบคุณครับ
คุณครับพี่
แล้วก็เดี๋ยวพี่จะลงไปดูว่า ต่อไปเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นพี่จะลงไปคุมเองสองคน
ครับ
โอเคไหม
โอเคครับขอบคุณที่ให้โอกาสครั้งที่สองกับพวกผมครับ
โอเคครับพี่ ขอบคุณครับพี่
สวัสดีค่ะ พี่คิดว่าเราอย่าไปดูถูกหรือว่าเหยียดเรื่องเพศเรื่องอายุเรื่องสีผิวหรือรูปร่างคนอ้วนคนผอมหรืออะไรอย่างเงี้ย เราอย่าไปดูตรงนั้นเลยคือทุกคนน่ะมีสิทธิ์มีเสรีภาพซึ่งเหมือนกัน นะพี่จะฝากข้อคิดตรงนี้ไว้นิดนึงว่า ต่อไป ข้างหน้าเราอาจจะโตยิ่งกว่านี้เราอาจจะมีตำแหน่งหรือว่ามีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นเราจะมีความคิดหรือว่ามีคุณธรรมมากยิ่งขึ้นในชีวิตเรา นะพี่ฝากเป็น ข้อคิดนะสำหรับสองคน นะคะ
ครับ ขอบคุณครับ ที่ไหนไม่มาที่นี่นะ อ๋อได้อะไรดีๆ ครับขอโทษ ขอช่วยทำแบบสอบถามหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้
จบไปแล้วนะครับสำหรับภาพยนตร์สั้นชุดนี้หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับประโยชน์ และนำไปไตร่ตรองคิด สวัสดีครับ